สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดนี่ค่ะ ไก่ผัดพริกหยวกเด้อค่ะเด้อเป็นปีกไก่เด้อค่ะสับไว้เรียบร้อยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะพริกแกงค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เอาพริกแกงผัดเด้อจ้าเด้อแล้วก็ใบมะกรูดพริกพริกแดงหั่นซอยไว้แต่งหน้าค่ะแล้วก็มีพริกหยวกค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวค่ะสำหรับเมนูผัดไก่ผัดพริกหยวกค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้ามาค่ะอันดับแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันน้ำมันร้อนเอาพริกแกงลงไปผัดค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมจ้ะ พริกแกงเริ่มหอมแบบนี้ก็ ใส่ไก่ค่ะ ไก่เป็นส่วนของปีกด้วยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนปีกไก่ของเราสุกจ้ะ สีงามเนาะพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆจนปีกไก่สุกนะคะ นี่ค่ะ พอผัดไก่เริ่มสุกดีแบบนี้เราก็สิเอาพริกหยวกลงไปผัดต่อจ้ะ นี่ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้พริกหยวกเข้ากันกับไก่ต่อไปสิทำการปรุงเลยเด้อจ้ะ ลดแก๊สลงค่ะ นี่ค่ะปรุงกันจ้าบาดนี้ปรุงเลยค่ะ ผงชูรสจ้ะ น้ำตาลค่ะ รสดีค่ะ ซอสฝาเขียวจ้ะ กะมือเอาคือเก่าล่ะจ้ะ น้ำมันหอยพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นเอาน้ำใส่เด้อน้ำมันหอยแม่น้องวุ้นหมดแล้วน้ำโยกจักหน่อย เพราะมันมีกลิ่นมีรสชาติ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ ชิมดูรสชาติเลยจ้า ซิมจ้ะซิม มาจ้ะชิมดูรสชาติอร่อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็จะใส่ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง ตามด้วยพริกแดงค่ะ นี่ค่ะ ผัดตัวพี่น้องมา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเคค่ะ ไปค่ะบัดนี้ เตรียมถาดของเรามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยจ้ะ ไก่ผัดพริกหยวกค่ะ มาค่ะ ยกหม้อเทเลยค่ะ นี่ ไก่ผัดพริกหยวกค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับไก่ผัดพริกหยวกของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้คือเก่าจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ